สวัสดีค่ะ สวัสดีทั้งเจ็ดท่านนะคะ สวัสดีทั้งเจ็ดท่านค่ะ มีอะไรบ้างนะคะ สี่กอเมื่อวาน เมื่อวานนะคะ เจ้าหน้าที่เนาะมากกอกค่ะ ก็ย่าก็ไม่ได้ทำ YouTube นะคะ เพราะว่ากลัวว่าผิดอะไรเขานั่นแหละนะคะ แต่ไปปักเขตแดนนะคะ ระหว่างป่ากับชุมชน ที่เขาให้ทำกินอยู่ฝั่งนี้นะ ที่เขาให้ทำกินอยู่นี้นะ คุณได้เท่าไหร่ ได้กี่ไร่ อะไรเท่าไหร่นะคะ จะประมาณว่าแบ่งกันแล้วว่า เออ นี่นายนี้ได้ที่เท่านี้ ไม่ให้ล้ำออกไปอีก ไม่ให้ถางออกไปอีก อะไรแบบนี้นะคะ ก็เลยเมื่อวานก็ไปปักไปถ่ายรูป ไปถ่ายรูปสามครั้ง สามหรือสี่ครั้งนี่แหละนะคะ ปักป้ายถ่ายค่ะ เมื่อวานก็ไปฝั่งทั้งทางนาค่ะ ก็เรียบร้อย หัวหน้าอุทยาน หัวหน้าป่าไม้บอกเรียบร้อยแล้วป้า ก็เรียบร้อยแล้วค่ะเมื่อวาน แบ่งเขตแดน ทำกินได้กับทำกินไม่ได้ ไม่ให้ลุกล้ำออกไปอีกค่ะ ก็ไม่มีลุกล้ำหรอก เพราะว่าขึ้นไปก็เป็นเขา ก็ที่หญ้าก็จะตีนเขาแล้วค่ะ ปลูกยางกรีดได้กรีดแล้ว ค่ะก็ดีเนาะทำให้ เรียบร้อยนะคะระหว่าง ชุมชนกับ ป่านะคะเขาจะให้ทำกินเป็นของชาวบ้านแต่ว่าถูกต้องไหมไม่ถูกทั้งหมดแหละแต่เพื่อนก็ให้ ทำเพราะว่าทำกินมาตั้งแต่ ปู่ย่าตายายเนาะปู่สังกะสาย่าสังกะสีแบ่งให้ลูกให้หลานได้เอ็ดได้ทำกินมาตั้งแต่นู่นแล้วดึกดำบรรพ์แล้ว ก็เลยได้ ทำกินค่ะให้ทำกินอยู่ ค่ะสวัสดีค่ะคุณ99 <laughs> คุณเอ99 <laughs> ค่ะเอาเข้ามาเข้ามาทักทายคุยกัน ค่ะเมื่อวานนี้ย่าลงคลิปป่าไม้ลงนะคะ เพิ่น ลงกกอกแต่ยังไม่เสร็จค่ะวันนี้ก็เห็นเขาบอกว่า ก็มาเรื่อยๆค่ะยัง เมื่อวานนี้ก็ไปเอาบุญเหลือบุญรอดเข้าคอก ค่ะบุญเหลือบุญรอดเข้าคอก เอาแม่บุญเหลือบุญรอดบุญเหลือบุญรอดก็มีเพื่อน มีเพื่อนแล้ว ค่ะมีเพื่อน โอ้ มีเพื่อนหกตัวทั้งบุญเหลือบุญรอดด้วยนะคะก็ไม่ได้ถามอาชีพว่าชื่อที่ สี่ตัวแม่ลูกนะชื่อว่าอะไรยังไม่ถามแต่บุญเหลือบุญรอดมีเพื่อนแล้วค่ะไปกินหญ้า ไปกินหญ้าไปอะไรด้วยกันแต่เขาตัวเล็กกว่าบุญเหลือบุญรอด ตัวเล็กกว่า มันจะเป็นงัวแบบพันธุ์ไม่เหมือนกันค่ะบุญเหลือบุญรอดเนี่ยคือพันธุ์ใหญ่พันธุ์ใหญ่ พันธุ์ใหญ่สูงเลยถึงบะ นี่พิมพ์แหละแล้วก็ ตัวใหญ่ตัวยาวค่ะแต่ว่าของน้องอาชีมันจะเป็นตัวเล็กพันธุ์เล็กนะคะพันธุ์เล็กพันธุ์งัวบ้านงัวบ้านๆ ค่ะงัวเป็นงัวบ้านๆเนาะของน้องอาชิ งัวเพิ่น ยายเพิ่นน่ะเอาให้มาเลี้ยง ก็เลยได้จะได้มูลได้อะไรมันใส่สวนยางใส่นาข้าว ก็จะใส่นาข้าวใส่อะไรพอใส่เนาะ แล้วก็บุญเหลือบุญรอดมาก็ได้อีก เพิ่มเข้ามาอีก <laughs> เพิ่มอีก เมื่อวานก็ออกไปดูสวน ลูกเขยก็ขึ้นมะขามให้ ขึ้นมะขามพันธุ์สีทอง FC พันธุ์สีทอง เดี๋ยวดู FC ก่อน ท่านนี้เพิ่นรับ เพิ่นบอกว่า 2 กิโลนะคะ ขอบคุณนะคะ มะขาม 2 กิโล เอามาคืน คุณอ้อยนะคะ คุณอ้อย ถูก คุณอ้อยนะคะ เพิ่นบอกว่าเอา 2 กิโลนะคะ มะขาม 2 กิโลค่ะ ขอบคุณนะคะ คุณอ้อยค่ะ ขอบคุณจ้า อ้าว คุณยูโรมา <laughs> คุณดวงจันทร์บ่นี่ บอกว่า สี่กอ หนาวไหม หนาวค่ะ หนาวไหมย่า หนาวค่ะ สวัสดีค่ะ คุณยูโร ที่ตามมาที่กกอก <laughs> กกอกหนาวค่ะ มาขายมะขาม มาขายมะขามให้น้อง ให้ลูก <laughs> ขายมะขามให้ลูก ทำสีผมเปล่า ไม่ได้ทำ ไม่ได้ทำ เมื่อวานตัดผม ให้น้องสาวตัดผมให้ ผมมันยาว มันลำบาก ก็เลยตัดผม ไม่ได้ทำสีผมค่ะ ตัดผมเฉยๆ ท่านไหนสนใจนะคะ มะขามน้องอาชินะคะ ก็สั่งมาได้นะคะ พันธุ์สีทอง 180 บาทพร้อมส่ง พันธุ์ ไม่ใช่ พันธุ์สีทอง 200 พร้อมส่งนะคะ พันธุ์สีชมพู 180 พร้อมส่งค่ะ เรามีบริการเก็บปลายทางด้วยนะคะ เก็บปลายทางด้วยจ้า ท่านไหนสนใจนะคะ เบอร์เก่าเบอร์เดิมนะคะ แม่อาชินะคะ 0849979851 นะคะ หรือทักไลน์เข้ามาหาย่าก็ได้นะคะ เดี๋ยวย่าส่งให้แม่อาชินะคะ 0829931498 นะคะ เบอร์เก่าเบอร์เดิมท่านไหนสนใจนะคะ จะอุดหนุนมะขามย่าสุกแล้วจ้า พร้อมส่งแล้วค่ะ เมื่อวานก็ลูกเขยขึ้นให้อยู่ ขึ้น แต่ยังไม่ได้ลงคลิป เมื่อคืนเหนื่อย <laughs> เหนื่อยไปเดินป่า เหนื่อยเดินป่ากับเจ้าหน้าที่ป่าไม้ เดินขึ้นเดินลง เดินขึ้นเดินลง เดินไปเดินมาจนเหนื่อย <laughs> ก็เลยหลับ อ้าว มะขาม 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 ไม่เอา นั่งรูเฉยๆ นั่ง นั่ง มาไอตัวเล็กนี่มา มาไอตัวเล็กมานี่ มานี่มา คุณชื่อสมัย หวัดดีจ้า คุณสมัยนี่ เล่นกันอยู่สองตัว <laughs> มันดื้อดื้อ มันหยอกกัน ค่ะ ขอบคุณคุณสมัยนะคะ ดีใจกับข่าวบ้าน ข่าวอันนั้นนะ ข่าวเขาบ้านด้วยครับ อะไร ดีใจกับข่าว ดีใจกับเขา เขาหรือข่าว ข่าวบ้านด้วยครับ อ๋อ กลับมาบ้านนี่บอก คุณรัตนพร วรสาร สวัสดียามเช้าค่ะ <laughs> โอ้ย คุณรัตนพร หนาวจ้า รัตนพร วรสาร หนาว หนาวจ้า คุณสมัย สวัสดีค่ะ ขอบคุณคุณวัลลภนะคะ แอดมิน คุณวัลลภมุกฝากอันนี้ให้อยู่เด้อ คุณรัตนพร วรสาร ฝากมะขามส้มให้อยู่เด้อ มะขามใหญ่ มะขามเป ขามใหญ่ มะขาม ขามเปรี้ยว ให้พ่อแกมเอากลับอยู่ครึ่งกระสอบ แบ่งกัน ของค่อยก็เอาคุนึง ของเจ้าก็เอาครึ่งกระสอบ เอาคนละคุ คุณรัตนพร สวัสดีจ้า <laughs> คุณสำรวยใช่ไหม คุณสำอะไรเนาะนี่ คุณสำอะไร คุณสำราญ เออ โอ้ย พี่น้องเอ้ย ชื่อผิด คุณสำราญ ไม่ใช่ข่าวบ้าน อ๋อ ผิด อ๋อ ไม่ใช่เนาะ อะไรสะ คุณยูโรเขาว่าอะไรสะ ไม่ผิด <laughs> ผิดแล้วบ่ ขอบคุณค่ะ เออ จ้า ฝากไปให้แล้วนะ มะขามส้ม อ่ะ บอกใครแน่ คุณยูโร ท่านไหนสนใจนะคะ มะขาม วันนี้มากกอกนะคะ เมื่อวานก็ไปตรวจสุขภาพ คุณสำราญ สวัสดีวันพุธจ้า ค่ะ สวัสดีวันพุธเนาะ ตาชาญเอาผักไปขายแล้วแหละนะคะ วันนี้เราจะไปดูผักตาชาญ ตาชาญเอาผักที่สวนมาขาย ตาชาญเอาผักมาขายอยู่ อยากไปดูผักตาชาญอยู่ แต่ก็ไม่รู้จะไปกับใคร ไปตลาดแล้วยายแย้ม ผิด อ๋อ บางบ้านบ่ บางบ้าน ชมบ้าน อ๋อ ชมบ่ ชมบ้าน ชม ไหน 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 ยังไม่บอกเลย ส่งบ้าน อ๋อ ย่า เขาบอกว่าดีใจ ดีใจส่งบ้านจ้า โอ้ย ข้อยอ่านบ่ได้ คุณรัตนพร สวัสดีคุณสำราญจ้า <laughs> น้องข่อย ข่าว ชาวบ้าน อ๋อ ดีใจกับชาวบ้าน เออ ขอบคุณจ้า ดีใจกับชาวบ้านเนาะ เขาแบ่งเขต แบ่งเขตกับชาวบ้านกับป่าไม้ค่ะ ดีใจกับชาวบ้านจ้า ขอบคุณจ้า อ่านแล้วจ้า อ่านได้แล้วจ้า ขอบคุณคุณยูโรนะคะ ขอบคุณจ้า <laughs> ดีใจกับชาวบ้านเนาะ เขาแบ่งเขตแล้วเมื่อวาน แบ่งเขตกับชาวบ้านนี่แหละ คุณประนอม ประนอม สวัสดีจ้า ค่ะ ก็ชาวบ้านก็ไปรอค่ะ รอเจ้าหน้าที่มา แล้วก็ปักเขตแดนให้ นี่ฝั่งนี้นะ เจ้าทำกินได้นะ ฝั่งนี้เจ้าไม่ขึ้นไปนะคะ เดี๋ยวแต่เดี๋ยวตีเลย บอกไม่จำ <laughs> โอ้ย ขอบคุณค่ะ จำแล้วจ้า คุณวัลลภ แอดมิน <laughs> ขอบคุณค่ะ ขอบคุณทุกท่านนะคะ ก็คุณรัตดานาวี สวัสดีจ้า คุณรัตดานาวี คุณประนอมนะคะ สวัสดีจ้า ขอบคุณคุณวัลลภนะคะ ขอบคุณทุกท่านนะคะ ขอบคุณทุกท่านด้วยครับ ค่ะ คนอะไรนะนี่ คนชาแนล อ้าวเสียงอะไรมาแต่เช้าแต่เซลแถวบ้านนี่ คุณรัตดานาวีสวัสดีค่ะกินกาแฟ ค่ะก็ไม่ได้กินกาแฟเนาะ ผมงอกบอกคุณยูโรให้คอยเปลี่ยนสีผม <laughs> ค่ะก็ยังไม่ได้นี่นะคะก็ อยากปิดหัวงอกอยู่ให้น้องสาวทำให้น้องสาวเป็นช่างเสริมสวยตั้งแต่อายุ18จนตอนนี้50อ่านว่าคุณ ช่วยคนจ้าบอกอะไรเนี่ย คุณ อ่านไม่ได้จ้า คุณช่วยคนจ้าใช่ไหมอ่านว่าคนช่วยคนจ้า ขอบคุณนะคะ อ่านได้อ่านไม่ได้ก็อ่านไปแล้วก็ตะพื้ตะพือ <laughs> ขอบคุณนะคะขอบคุณแอดมินวันลบนะคะ ค่ะขอบคุณค่ะยาย ยายการจะยายการ ดา ดาจ้า ยายการดาจ้ายายการดาจ้ายาชีค่ะสวัสดีค่ะยายการดา สวัสดีนะคะสวัสดีจ้าสวัสดีค่ะกกอกหนาวค่ะยายกันดาหนาวกว่า หนาวกว่าอยู่จำปาดง ค่ะวันนี้ก็ยังไม่กลับนะคะเป็นพรุ่งนี้ค่ะพรุ่งนี้เพราะว่า จะกลับพร้อมลูกสาวเลยมันจะไม่ได้ขึ้นรถโดยสาร <laughs> เนอะ พรุ่งนี้แอนก็จะไปจำปาดงค่ะไปจำปาดง ไปวันพฤหัสวันพรุ่งนี้เลย ก็จะมารับไม่รู้ว่าปุ๊หรือใครมารับนะคะพรุ่งนี้ น้องปุ๊หรือเปล่า ก็เก็บมะขามใหญ่ฝากแล้วแหละเดี๋ยวเดี๋ยวย่าเอามะขาม โอ้ยมะขามก็มีเอามา มะขามมะขาม อันนี้มะขามนี่คือเราจะเอาไปจำปาดงจ้าจะเอาไปจำปาดง เอาไปจำปาดงค่ะมะขามใหญ่ มะขามใหญ่เนี่ยจะเอาไปจำปาดงมะขามหมึกนี่เอาไปจำปาดงเพราะว่าคู่หูบอกว่าถ้าเจ้ากลับกกอกให้เอามะขามใหญ่มาฝากค่อยหน่อยเด้อนี่แหละมะขามใหญ่นี่เราไปฝากคนจำปาดง สวัสดียามเช้าค่ะยาอาชีกับนาวันไหนคะ พรุ่งนี้ พรุ่งนี้ค่ะกลับพรุ่งนี้ค่ะกรุงเทพหนาวจะย่าโอ้เหรอคะ หนาวอยู่เนาะ ค่ะ ไม่ฝากมะขามแอดมินได้จ้าบอกที่อยู่มาเลยคุณวรลบ ไม่ฝากมะขามให้แอดมินเลยนะย่า อ๋อ คุณวันลบจะเอาไหม ถ้าเอาก็ฝากส่งที่อยู่มาเลย เดี๋ยวย่าฝากให้ มะขามส้มหรือมะขามหวานล่ะ <laughs> เดี๋ยวฝากให้ เอาส้มหรือหวานล่ะ ไปแล้วยายแตงโม จะเอาส้มหรือเอาหวานเนาะ ถ้าจะเอาก็ฝากที่อยู่มาให้เลยนะคะ คุณบรรลบ แล้วจะฝากไปให้ ค่ะ ท่านไหนจะอุดหนุนนะคะ มะขามหวานย่าพันธุ์สีทอง สีทองนะคะ มะขามหนาวนะ อันมะขามอะไรนะ ละเท่าไหร่ โลละเท่าไหร่คะย่า พันธุ์สีทองนะคะ สีทอง 200 บาทพร้อมส่งค่ะ พันธุ์สีชมพู 180 บาทพร้อมส่งจ้า ค่ะ ก็จะเป็นมะขามย่านี่แหละหลังบ้าน เมื่อวานลูกเขยขึ้นแล้ว เมื่อวานลูกเขยขึ้นให้ค่ะ เมื่อวานลูกเขยขึ้น พันธุ์สีทอง พันธุ์สีทองค่ะ พันธุ์สีทองเมื่อวาน พร้อมส่งนะคะ ก็มีคุณอ้อยนะคะ สั่งมาแล้ว 2 กิโล 2 กิโล ขอบคุณมากๆ นะคะ เมื่อวานลูกเขยขึ้นให้แล้ว พันธุ์สีชมพู 180 บาทพร้อมส่งค่ะ สีชมพู ค่ะ ท่านไหนสนใจก็อุดหนุนย่ามา สั่งมานะคะ บอกมานะคะ อุดหนุนสินค้าผลิตภัณฑ์ชาวบ้านๆ <laughs> ค่ะ ของย่าค่ะ ขายให้หลาน ขายให้หลาน ขายให้น้องอาชิ มาขายมะขามให้น้องอาชิ <laughs> ให้น้องอาชิค่ะ ขายมะขามให้น้องอาชิ ค่ะ แอดมินวันลบบอกที่อยู่มาในไลน์นะคะ ไปรับที่บ้านเลย ไปรับที่บ้านเลยได้หรือเปล่าครับ มะขามได้จ้า ได้ ได้ มาเลย มารับที่บ้านเลย <laughs> มาได้เลยจ้า มารับที่บ้านก็ได้ค่ะ เจ้าอยู่ไกลบ้านค่อยอยู่บ่ ถ้าไม่ไกลก็มาเลย เดี๋ยวจะส่งให้ อะไรนะ คุณอาภา เดี๋ยวจะส่งนะย่า จ้า ขอบคุณจ้า ส่งมาค่ะ ส่งที่อยู่มาเลยนะคะ ท่านไหนที่จะสนใจสั่งมะขามนะคะ ได้เลยนะคะ ปุ๊แม่น้องหมิว พรุ่งนี้สีชมพู 1 โล ส่งมาจำปาดงจ้ะปุ๊ อ๋อ น้องปุ๊จะเอาสีชมพูบ่ ได้จ้า ได้จ้า ปุ๊มาไหม มะขามนี่ คู่หูข่อยว่าคันบ่มีมะขามใหญ่บ่ให้กลับ <laughs> เมื่อวานก็เลยมาหามะขามใหญ่ ได้คู่หนึ่งปุ๊ <laughs> ไปคืนเอาได้คู่หนึ่ง คู่หูบอกว่าถ้าไม่มีมะขามใหญ่ ให้ได้นะได้อะไรนะ ไม่ กลับวันนี้บ่ วันนี้ไม่ได้กลับวันนี้ไม่ได้กลับปุ๊ พรุ่งนี้ถ้ากลับรอแอนแอนบอกว่ากลับพร้อมแอนเลย มันกระเทิน มันกระเทิน ได้เนาะได้อะไรนะ ได้หน่อไม้ไหมมาซุปแล้วนะโอ้หน่อไม้ซุปบ่เดี๋ยวจะหาหน่อไม้ไปซุปเนาะได้อยู่ อะไรนะไม่ไกลครับ107 กิโลครับป้า107 กิโลบ่ไกลบ่จ้า <laughs> อยู่ใส อยู่ไสสิมาเที่ยวกกอกบ่107 กิโล <laughs> เอามะขาม เอามะขามหวานโลเดียวบ่ เอามะขามหวานกิโลหนึ่งมะขามหวานมะขามน่ะมะขาม เอามะขาม มะขามผู้เอามะขามโลเดียวบ่ มันอ่านมีได้ <laughs> เอามะขามหนาว เอามะขาม ค่ะมะขามหวานบ่ โลเดียวโลเดียวโลโลหนึ่ง เดี๋ยวมะขามถ้าปุ๊มานะไม่ให้ซื้อหรอกก็มาขึ้นเอานี่แหละ <laughs> มาขึ้นมะขามอ่ะมาขึ้นมะขามแต่ของไอแอร์มันมีไม้พะองอยู่ อ่านถูกแล้วอ๋อ นครพนมครับอ๋อเหรอ มาเลยนครพนมไม่ได้ไกล นครพนมไม่ไกลครับ ก็คือ เมื่อก่อนกกอกก็จะขึ้นจังหวัดนครพนม FC เมื่อก่อนไปถ่ายบัตรที่อำเภอนาแก แต่พอดีเขาแยกออกจากนครพนมมาเป็นมุกดาหาร สมัย สมัยย่าตอนย่าเด็กๆเขาก็บอกว่าพ่อแม่บอกว่าไปถ่ายบัตรที่นาแก จ้า มาขึ้นเอาเด้อปูเด้อ <laughs> ไม่ให้ซื้อหรอก <laughs> ค่อย คงคู่หูค่อยคงไม่ว่าเนาะค่อยได้มะขามหวานไปค่อยได้มะขามสมไปฝาก คู่หูบอกว่าให้เอามะขามเปรี้ยวแต่มะขามหวานคู่หูค่อยบอกว่าไม่เอา <laughs> คันได้มะขามเปรี้ยวค่อยได้แล้ว พรุ่งนี้เป็นปุ๊ไหมมารับแอน เป็นปุ๊ไหม มารับแอนมาโลดเด้อเอารถกระบะมาโลด <laughs> ลูกข่อยว่ากระเทินเมื่อ ถ้ากลับวันนี้ลูกก็ไม่ได้ไปส่ง ไปส่งที่สกลมากระเทินเมื่อเพิ่นว่ากระเทิน ก็เลย กลับพรุ่งนี้พร้อมลูกเลย กระเทินกระเทิน <laughs> เป็นยังไงบ้างที่นา คนช่วยคน กันเป็นยังไงบ้างน้องปุ๊ที่นา <laughs> ที่นาเป็นยังไงบ้างคุณอารี ยาแก้วมาบ่เนี่ยสวัสดีครับสวัสดีจ้า สวัสดีจ้า กกอกหนาวน้องปุ๊ตอนเช้าหนาวมาก โอ้ยเพิ่นยังพัง ยังคู่ตีลังข้างแล้ว เดี๋ยวค่อยขอลงไลฟ์ก่อนนะคะ จะใส่บาตรก่อนนะคะสำหรับไลฟ์นี้ สวัสดีค่ะ คุณประเทือง คุณต้อยสวัสดีค่ะ คุณประภาคุณอำไพนะคะสวัสดีค่ะ คุณประเทืองสวัสดีค่ะ น้องปุ๊ชาแนล เดี๋ยวย่าลงไลฟ์ก่อนนะคะ ท่านไหนสนใจมะขามสั่งได้นะคะ 0829931498 0849979851 นะคะ เบอร์เก่าเบอร์เดิม ท่านไหนสนใจมะขามหวานมะขามเปรี้ยว ทักไลน์มาได้เลยนะคะ ขอบคุณสวัสดีค่ะ ไปแล้ว บ๊ายบาย ไปใส่บาตรก่อน เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว คุณต้อยบอกว่าเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวอะไรจ้าขอบคุณนะคะคุณต้อย จะไปใส่บาตร <laughs> เดี๋ยวเดี๋ยวคุณต้อยว่ายังไงจ้า เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวคุณมาตาลิเลยคะสวัสดีค่ะย่า คุณครูต้อยว่ายังไงเนาะครูต้อยว่าเดี๋ยวเดี๋ยว <laughs> ดูย้อนหลังให้ย่าด้วยนะคะ อย่าข้ามด่านนะคะ อะไรเนาะนี่ ไทยบ้างครับ อะไรนะ ไทย ไทยบ้านบ่ ค่ะ ครับ สวัสดีครับ ค่ะสวัสดีจ้า อีก5 นาที <laughs> เดี๋ยวพระมา เดี๋ยวอีก5 นาที สนใจมะขามครับ เดี๋ยวไปซื้อถึงบ้านเลย ได้เลยจ้า มาบ้านย่าก็ได้ค่ะ เมื่อก่อน FC จะมาเที่ยวเนาะมาเที่ยวกกอกเยอะมากค่ะ มาเที่ยวกกอกเยอะมาก มากกอกเต็มเลยถนน ตลาดน้อยหน้าบ้านลุงพลเต็มเลย เต็มเลย เดี๋ยวพระมาจะไม่ทัน เดี๋ยวปลุกหลานก่อนเด้อ ใส่บาตรก่อน ค่ะ ครูต้อยค่ะ ขอดูย้อนหลังด้วยนะคะ ขอบคุณ สวัสดีค่ะ พระเยอะ พระเยอะ